สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับรหัสพนักงานนะครับ 002172388 นะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ตัว Everest นะครับตัวสปอร์ตแบบมีแพ็กเกจนะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,585,000 บาทนะครับมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยมีการทำ wrap สีนะครับมาใหม่ด้วยนะครับปกติตัวรถเดิมเนี่ยเป็นสีเทานะครับคันนี้ก็ทำเป็นสี wrap สีเทาเหมือนกันนะครับ ตัวสีเทาตัวนี้สังเกตนะครับจะไม่เหมือนกับเทาที่ผ่านๆมาตัวนี้จะเทาจะอ่อนกว่านะครับเป็นเทาของสีของพอร์ตนะ เดี๋ยวเราไปดูว่าตัวรถนั้นพอ แต่งแล้วจะสวยขนาดไหนแล้วก็ตัวของออปชันของรถนั้นจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเชิญรับชมครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากตัวฝากระโปรงนะครับด้านหน้านะครับฝากระโปรงเนี่ยทำการติดอะคริลิกนะครับคำว่า Everest นะเป็นสีดำเงานะครับแบบที่ลูกค้าเห็นอยู่ในกล้องนะครับแบบนี้เลยนะแล้วก็ตัวกระจังหน้านะครับกระจังหน้าของ Victor นะครับทำสีดำเงานะแล้วก็เลือกเป็นตัวโลโก้เนี่ยเป็นโลโก้ม้าสีทองนะครับมีไฟ LED 3 จุดนะครับอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ตัวกระจังหน้าเนี่ย เล่นสีนะครับ ตัวสีเหลืองฟ้าแดงนะครับถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนสีเนี่ยก็สามารถแจ้งได้ตัวนี้จะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับทำการติดเพิ่มเติมเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวกระจังหน้าของเรานะครับกระจังหน้านะครับยังมีไฟตรงด้านข้างนะครับเป็นไฟตัว U นะแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวรถเองเนี่ยตรงไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแบบ LED มีไฟวิ่งกลางวันนะครับมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับรุ่นสปอร์ตแบบมีแพ็กเกจเนี่ยจะมีไฟเปิดไฟสูงอัจฉริยะให้ด้วยนะครับ ตัวเปิดไฟสูงอัจฉริยะเนี่ยสมมติถ้าเราวิ่งทางมืดๆนะครับต่างจังหวัดเนี้ยไฟก็จะเปิดให้อัตโนมัตินะครับถ้ามีไฟรถสวนเข้ามาหรือไฟที่เวลาเราเข้าเมืองนะครับหรือไฟถนนนะตัวไฟก็จะ drop ลงเองนะครับ ตัวรถนะครับจะได้ไฟตัดหมอกนะครับมาจากโรงงานครับเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับตัวนี้ก็จะมี ระบบช่วยเลี้ยวนะครับก็คือเวลาสมมติว่าเราเปิดไฟหน้าแล้วเราหมุนพวงมาลัยนะครับไฟตัดหมอกฝั่งที่เราเลี้ยวก็จะติดเพิ่มมานะครับช่วยในเรื่องของความส่องสว่างให้กับตัว รถ เวลาที่เราเลี้ยวนะครับ ตัวรถเองนะครับจะมีเซ็นเซอร์กะระยะนะครับ4จุดนะพร้อมกับตัวของ กล้อง360องศานะครับตัวด้านหน้านะครับก็จะมีระบบเบรกอัตโนมัติตรวจจับคนในถนนนะครับแล้วก็ จะมีในส่วนของ cruise control แบบรักษาระยะห่างด้วยนะครับ ตัว cruise control แบบรักษาระยะห่างของเราเนี่ยต้องบอกว่าจะมีระบบนะครับstop and go ด้วยนะครับ ข้างหน้าไปเราไปข้างหน้าหยุดเราหยุดนะครับถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะคันนี้นะครับก็เป็นออปชันที่ช่วยในการขับขี่ให้กับเรานะครับ ชุดข้างหน้านะครับคันนี้นะครับใส่ในส่วนของชุดสเกิร์ตวิกเตอร์นะครับทำสี wrap สีเทาเหมือนกันตัดกับสีดำนะครับข้างล่างก็มีชายเขียนว่าวิกเตอร์นะครับอย่างที่ลูกค้าเห็นอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างนะครับคิ้วล้อนะครับคิ้วล้อเป็นสีดำนะครับเป็นรุ่นฟันเฟืองนะตัว ล้อเนี่ยก็จะ คิ้วล้อเนี่ยก็จะมีมิตินิดนึงนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ จะเป็นร่องๆนะเห็นไหมนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับทำการเปลี่ยนล้อแม็กใหม่นะครับ ให้ดูไกลๆนิดนึงนะครับ ล้อแม็กใหม่นะครับล้อแม็ก เปลี่ยนเป็นของ a v m p i นะครับ เป็นลายดาวสีดำตัดโครเมียมนะครับล้อแม็กเนี่ยเป็นขอบ 20 นะครับ แล้วก็ยางก็เปลี่ยนเป็นยางของโตโยนะครับ รุ่น Open Country AT ซีรีส์ยางอยู่ที่ 275 55 R20 นะครับ ก็เพิ่มให้รถเรามีความโดดเด่นมากขึ้นนะครับ ในส่วนของด้านบนนะครับ หลังคานะครับ หลังคาตรงนี้นะครับ ทำการ wrap เป็นสีดำนะครับ wrap หลังคาเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ติดเพิ่มก็จะมีกันสาดนะครับกันสาดของศูนย์นะ4ชิ้นนะครับ ตัวรถอย่างที่ไปบอกไปนะครับ มีกล้องรอบคันแล้วนะครับ กระจกมองข้างเนี่ยก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็มีตัว blind spot นะครับ เตือนรถในจุดบอดมีมาให้นะครับ แล้วก็จะมีตัวช่วย เตือนขณะถอยรถออกจากช่องจอดด้านหลังนะครับเบรกอัตโนมัติด้านหลังก็มีให้นะครับ ด้านหลังนะครับ ตัว รถเนี่ยจะ เป็นโช้คอัพคอยล์สปริงนะครับ ดิสเบรก4ล้อนะครับ มี pod link นะครับ มาครบเลยนะครับ แล้วก็ มาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ด้านท้ายไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ LED Signature นะครับ ไฟท้ายเต็มระบบนะ ข้างหลังนี่ก็ใส่ชุดสเกิร์ตวิกเตอร์นะครับ wrap สีเทาตัดสีดำนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะ 4 จุดเหมือนกันนะครับ มีกล้องให้นะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าใครนะครับ สนใจรถรุ่นนี้อยู่นะ Everest นะครับ บอยมีโปรโมชั่นนะ แต่งฟรีให้แบบนี้ทั้งคันนะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0863232518 นะครับ หรือ add ID ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ วันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้บอยทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวถ้ามีรถสวยๆนะครับ หรือว่ามีรถของ Ford นะครับ รุ่นไหนก็ติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวเรามีมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับวันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ